ก็ขอเจริญพร ท่านผู้ใจบุญทุกท่าน โดย ท่านทั้งหลาย ได้ตั้งอกตั้งใจมาเพื่อ บวชถือศีลปฏิบัติธรรม เป็นการ ขัดเกลา ชำระ กายวาจา ให้เป็นปกติ ปราศจากมลทินโทษ คือการถือ ศีลสิบ เป็นการลดละ สิ่งที่จะนำพาให้เกิดความเศร้าหมองทางจิตใจ เป็นเบื้องต้น การบวชก็คือการเว้น เว้นกาย เรียกว่ากายกรรมวจีกรรม ให้ปราศจากมลทินโทษ เมื่อ กายวาจาปกติ อันนั้นคือผู้มีศีล ต่อจากนั้นก็ปฏิบัติภาวนา คือการทำสมาธิ สมาธินี้ได้ทั้งสมถภาวนา และวิปัสสนาภาวนา คือขึ้นอยู่กับเป้าหมายของผู้บวช ต้องการสมาธิให้เกิดความสงบ ก็ เน้นสมถะ ถ้าต้องการให้เกิดปัญญา เข้าถึงสัจธรรม เห็นความไม่เที่ยง เห็นความเป็นทุกข์ เห็นความเป็นอนัตตา ก็ให้กำหนด การยืน การเดิน การนั่ง แม้แต่นอน ยังไม่หลับก็ต้องให้กำหนดพิจารณา พิจารณาอาการของกาย พิจารณาความคิด ให้กำหนด คิดอะไร คิดบุญก็ให้กำหนด คิดบาปก็ให้กำหนด คิดดีใจเสียใจก็ให้กำหนด คือให้รู้ความเกิด ความเกิดความดับของรูปของนาม ให้เห็นความไม่เที่ยง ของรูปและนาม ให้เห็นความทุกข์ของรูปและนาม ให้เห็นว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นส่วนรูป และส่วนนาม กันก็ไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา คือให้พิจารณาไปเรื่อยๆ การกำหนดพิจารณาได้อย่างนี้ จะทำให้จิตใจของผู้ปฏิบัติธรรม คลายความยึดมั่นถือมั่น เพราะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดที่มีอยู่มันเกิดดับ กายก็เกิดดับใจก็เกิดดับ ยึดเอาส่วนใดมาเป็นตัวตนไม่ได้ เพราะเป็นอนัตตาคือบังคับบัญชาไม่ได้นั่นเอง ดังนั้นผู้ปฏิบัติธรรม ต้องให้มีสติ สัมปชัญญะให้มากๆ กาย สำรวม วาจาก็ให้สำรวม ใจก็ให้กำหนด อารมณ์ที่เกิดขึ้น ความรู้สึกนึกคิดความวิตกกังวลใด ให้กำหนดเสีย คือตัด ตัดความคิดให้สั้นลง คิดก็รู้ว่าคิดคิดหนอ ทุกข์หนอ สุขหนอ ก็กำหนดไป เพื่อตัด ความคิดให้มันสั้นลง อันนี้แหละคือการปฏิบัติเพื่อให้ เกิด ภาวนาในใจ ดังนั้นท่านทั้งหลายที่มาถือบวช ก็ขอให้ตั้งใจให้มีสติ ให้มีสัมปชัญญะ คืออย่าขาดสติ เพราะสติคือธรรมะ ธรรมะก็คือสติ ตัวสตินี้เป็นธรรมฝ่าย ฝ่ายกุศล เสริมให้เกิดปัญญา ก็ขอให้ทุกท่านได้ตั้งใจ แม้แต่เราพิจารณากาย ตั้งแต่ปลายผม จด ปลายเท้า มี กรรมฐานที่พระพุทธองค์ ได้ให้ผู้ปฏิบัติธรรม นำไปปฏิบัติในเบื้องต้น เกสา โลมา นะขา ทันตา ตะโจ ตะโจ ทันตา เกสา โลมา นะขา ก็กลับไปกลับมาเราจะว่า ตัวเดียวก็ได้ บริกรรมเกสา เกสาก็ได้ โลมา โลมา หรือเอามาพิจารณา ถึงความเปลี่ยน เกสาเมื่อก่อนมันก็ดกดำดี พอนานเข้ามันก็ขาว ร่วงโรย แม้ขนที่อยู่ตามเนื้อตามตัว มันก็ร่วงหล่นได้ เล็บ ถ้าเราไม่ตัดไม่ทำสะอาด มันก็เพราะเชื้อต่างๆ โรคาพยาธิมันก็เกาะ ฟัน ถ้าไม่ทำสะอาดมันก็เกิดโรคทั้งหลายทั้งปวง ก็ให้กำหนดพิจารณาความเสื่อมด้วย ผม งอก ฟันหัก หรือมีโรคทั้งหลายเข้าไปเกาะ ทำให้เกิดอาการต่างๆ แม้เนื้อหนัง ที่เรามีอยู่เป็นอยู่มันก็เสื่อม หย่อนยานทรุดโทรม แฝงด้วยโรคต่างๆ ให้เอามากำหนดพิจารณาไปตามอาการที่เราคิดได้ แม้แต่กระดูก ทุกส่วนของกาย มีความเสื่อมไปสิ้นไปสลายไป ด้วยวิโรธิปัจจัยคือความเย็นและความร้อน ดังนั้นก็ขอให้ผู้บวชทั้งหลายในเบื้องต้น นั่งสมาธิภาวนาไปก็ดูเกสาโลมานะขาทันตา ตะโจ ก็กลับไปกลับมา นี่ถือว่าเป็นเบื้องเบื้องต้นของกรรมฐาน ลึกเข้าไปก็ดูความเสื่อม ทุกอย่างตาก็เสื่อมหูก็เสื่อมจมูกก็เสื่อม ลิ้นก็เสื่อมกายก็เสื่อม มันไม่คงที่ ดังนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่มาถือบวชก็นำไปปฏิบัติ หวังว่าทุกท่านก็คงจะพอพอว่าได้ไหม ว่าพร้อมกันดูสิอ่ะเกสา โลมา นะขา ทันตา ตะโจ ตะโจ ทันตานะขาโลมา เยสา อันนี้แหละเป็นกรรมฐานที่พระพุทธองค์ ให้ทุกๆองค์ ที่มาบวชในพระพุทธศาสนา ไปกำหนดไปพิจารณาถึงความเสื่อมความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตา ดูทุกวันทุกวัน ก็จะเกิด ความหน่าย คลายกำหนัด หมดความยึดมั่นถือมั่น ดังนั้นก็ขอให้กรรมฐานแนวทางปฏิบัติไว้เพียงเท่านี้นะ ญาติโยม ญาติพี่น้อง ที่ได้มา ร่วมพิธี คำขอบวช ที่ท่านบอกว่าข้าพเจ้า ขอถึงพระพุทธเจ้า แม้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนานแล้ว พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึก ขอพระสงฆ์จงจำข้าพเจ้าว่าเป็นผู้ถือบวชในธรรมวินัย พูดถึงพระรัตนตรัย ตลอดชีวิต ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นี่คือเป็นสัจวาจา ที่สาวิกา ได้ ตั้ง จิตตั้งใจ ว่าจะมั่นคงในคุณพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึก สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี้เป็นสรณะ อันประเสริฐ ด้วยการกล่าวคำสัตย์จริงอันนี้ ขอความสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้า ท่านจึงบอกว่า รัตนตรัยนี้ถือว่าเป็นธง ธงชัย ญาติโยมทั้งหลายถ้าหากว่าไปอยู่สถานที่ใดก็ตาม ถ้า สถานที่นั้น ก่อนหลับก่อนนอนก่อนพักหรืออาศัย ต้องบอกกล่าว เรามาอะไรทำอะไร ถ้าหากว่ามีอาเพศ ฝันไม่ดีบ้าง เกิดหลอกเกิดหลอนอะไรก็แล้วแต่ เกิดอาการกลัว ท่านบอกว่าพระรัตนตรัยเนี่ย จะเป็นที่พึ่งของพุทธบริษัท คือให้สวดพุทธคุณ อิติปิโสภควาอรหังสัมมา ว่ากลับไปกลับมาจนจิตใจของเรานี้เข้าสู่สมาธิภาวนา คือความกลัวมันหาย จิตใจมันก็จะมั่นคงขึ้น ในครั้งพุทธกาลมันก็มี เขาเรียกว่า เทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิมี มาอำมาบีบมาอะไรทำให้เกิดอาการตกใจอย่างนี้ ผู้อยู่ในพระรัตนตรัยก็จะ สวด สวดพุทธคุณนี่แหละโยม สามารถปกป้องคุ้มครอง ให้อาเพศภัยทั้งหลายที่เกิดจาก อมนุษย์เกิดจาก เทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ให้เขาถอย ทำอะไรไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นก็อันนี้ก็ให้ข้อคิดนะ เพื่อว่าตกอกตกใจ ก็ขอให้สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ